สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์กับวันนี้ศุกร์ที่ 21 เมษายน 2566 อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด อากาศในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าร้อนอย่างมากเลยนะครับ ก็เป็นช่วงเวลากอบโกยทำเงินของอาชีพ น้ำอ้อยสด ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ปลูกลำขาย หรือผู้ที่ขายน้ำอ้อยสด ช่วงนี้น้ำอ้อยสดก็จะมาแรงมากๆ ในช่วงเวลาหน้าร้อนแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น มีนา เมษาพฤษภา หรือมิถุนา ถ้าอากาศยังร้อนแบบนี้ รับรองครับว่าเราขายดีแน่นอน วันนี้ก็จะมาเน้นอีกหนึ่งเคล็ดลับ ที่จะทำให้ท่านขายดี มีลูกค้ากลับมาซื้อ อย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือการที่เราทำสินค้าที่มีคุณภาพ คำนี้ต้องเน้นอย่างยิ่งนะครับกับคำว่าคุณภาพ ถ้าเรามีปริมาณที่เยอะแต่ไม่มีคุณภาพ ลูกค้าที่จะกลับมาซื้อซ้ำย่อมไม่มี ทำให้ยอดขายของเราหายไป ปริมาณเยอะแต่ไม่มีคุณภาพ ลูกค้าก็จะไปซื้อกับเจ้าอื่น ไม่ว่า จะเป็นคนที่ปลูกขายลำหรือว่าคนที่คั้นน้ำขาย อย่า เอากำไรหรือว่าเอา สิ่งที่เราทำมาทั้งหมด มาเสียลูกค้าไปกับ คำว่าสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ ก็อย่าลืมเน้นย้ำกันนะครับ คุณภาพ สำคัญที่สุดในการขาย สินค้าที่ดีจะทำให้ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำส่วนสินค้าที่ไม่ดีจะทำให้ลูกค้าหายไป ก็มาเน้นย้ำกัน ในคลิปนี้สำหรับคำว่าคุณภาพ ส่วนท่านที่ขายดีอยู่แล้วก็ให้รักษาคุณภาพ แล้วก็เพิ่ม ฐานลูกค้าให้มากยิ่งขึ้นไป ในช่วงหน้านี้อ้อยก็ขาดตลาด ท่านใดที่หาอ้อยหรือว่า ต้องการขายอ้อยก็สามารถ ลง เบอร์โทรหรือว่า สิ่งที่จะทำให้ลูกค้าติดต่อได้ ลงไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรสถานที่ ที่จะทำให้ลูกค้าติดต่อ ซื้อลำอ้อยจากท่านได้ หรือท่านมีบริการวิ่ง รับส่ง จากที่ไหนไปที่ไหนก็ ลงแล้วก็ให้รายละเอียดไว้ เพราะว่าช่วงนี้ มีลูกค้าโทรมาถามเยอะมากเลยครับ ก็ ปีนี้อ้อยขาดตลาด เพราะว่าปีที่แล้วอ้อยล้นตลาดนะครับ ถ้าปีไหนอ้อยขาดตลาด ปีต่อไปอ้อยก็จะล้นตลาด ถ้าปีไหนอ้อยล้นตลาด ปีต่อไปอ้อยก็จะขาดตลาด ก็จะเป็นวัฏจักรหมุนเวียนไปแบบนี้ เพราะว่า เมื่อมันขาดตลาดปุ๊บคนก็จะ ปลูกมากขึ้น เมื่อคนปลูกมากขึ้น
อ้อยล้นตลาดคนก็จะปลูกน้อยลง
ตรงนี้ก็จะเป็นวัฏจักรหมุนเวียนก็อยากให้ศึกษาตรงนี้ไปด้วย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม คลิปเนื้อหาสาระดีๆ แล้วจะนำมาฝากทุกท่าน แบบนี้ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ